สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พามาออกหมายตกปลาอีกแล้วนะครับผม วันนี้มา ตกปลาที่อ่างเก็บน้ำบางพระเช่นเคยนะครับ ไม่ได้ไปไหนครับนะนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับชมวิดีโอของผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากขอบคุณนะนะที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับแล้วก็นะนะที่เข้ามา ขอกำลังใจครับ เข้ามาดูคลิปวิดีโอผมให้จบด้วยนะครับเพราะว่าทาง YouTube จับได้ว่ามีการ แลก subscribe กันนะครับก็เลย ทำให้ผู้ติดตามของผม ลดน้อยลงไปร้อยกว่าคนนะครับ มันเป็นระบบของ YouTube นะครับที่เขา มีการทำขึ้นมาใหม่นะครับ ป้องกันสแปมนะครับ นานาท่านใดที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอผม ไม่ถึงสามนาทีหรือว่าเข้ามาขอกำลังใจแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ ปิดวิดีโอออกไปแล้วแล้วก็กด Subscribe เนี่ย ทาง YouTube เขา แจ้งว่าเป็นสแปมนะครับก็เลยต้องถอนติดตาม ถอน Subscribe ออกไปครับก่อนนานะท่านไหนที่เข้ามา กด Subscribe ไว้แล้วก็ เข้ามาดูให้จบ คลิปด้วยนะครับ ไม่งั้นคนยอด Subscribe ผมจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็ ฝากไปด้วยนะครับนานะหรือว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาชม คลิปของคำใสเจ้าวังฟิชชิ่ง กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณไปอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาชมวิดีโอการตกปลาอ่างบางพระ ไปพร้อมๆกันครับว่าวันนี้เราจะได้รถถังขึ้นมาอีก เหมือนคลิปก่อนๆหรือไม่นะครับ นะ โอเคครับไปติดตามรับชมกันเลยครับผม มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ว่าไงกินไม่รู้เรื่องเลย ดูไซปลา โอ้ไซสวยครับไซสวย โอ้ไซงามอยู่ครับ โอ้นี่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  โอ้ไซงามอยู่ โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ปลานิลให้เมียละ
เมื่อกี้มีตอดครับเมื่อกี้
ขอเป็นเองประมาณ
โอ้ โอ้ โอ้เอาแล้ว เอาไซใหญ่เอาแล้วครับเอาแล้วคันโกงคันโกง
เอาเรือมาให้ผมหน่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
เรือ เฮ้ยหลุด
เอาเอา หลุดเหรอ
ไม่ไม่ไม่มัน
โอ้นึกว่าหลุดโอ้ยนึกว่าหลุดตกใจหมดเลย เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วครับ
เข้าคอใหญ่
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาเรือมาให้ผมหน่อยดิ
ขยับไป ฮะ
เรือ เข้ากอหญ้า
เอาเอาเรือไหม
เรือออกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาเอาแล้วเอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ไปไปอีกแล้ว เข้ากออีกแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ทุลักทุเลหน่อยนะครับท่านผู้ชม ทุลักทุเลหน่อยครับ ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน ทุลักทุเลโอ้ สวิงสวิงน้อยแท้เนี่ย อ่า ฮะ นี่ผมดึงให้ เอา เอาไปงั้นครับผมโอ้ ไปแล้วครับ โอ้ไปเลย ไปแล้วครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับท่านผู้ชมทุลักทุเลหน่อย โอ้ ยังตึงอยู่ไหม โอ้ยังตึงอยู่ครับท่านผู้ชม โอ้ ผมว่ามัน ผมว่ามันมันไม่ใช่กอหญ้าแล้วผมว่าเนี่ย เออ เอาละครับท่านผู้ชมเอาละครับ โอ้ หน้าต้อครับ ยังอยู่ไหม อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้เป็นไงเป็นไง เอ้ยเย้ โอ้ ทุลักทุเลหน่อยครับท่านผู้ชม แต่ก็ได้ครับโอ้ มามาเดี๋ยวมา มาแล้วครับ โชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย โอ้โห โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเคครับแต้มหมาของเรามาแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ดึงขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เกือบไม่รอดครับท่านผู้ชม โอ้โชคดีครับ นาต้อแกเซียนมากเลยแกกระโดดลงเรือนะครับ กินคันเล็กด้วยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยเกือบไม่รอดครับแต่ก็โอเคครับ ได้มา แต้มที่สองครับผมตอนนี้ก็ บ่ายบ่ายบ่ายแก่ๆแล้วครับสี่โมงกว่าๆแล้วนะ พอได้ดึงครับนะนะนะ โอเคครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับผม เอาครับนะนะตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้วเอาสิวัดสิ เป็นไง อยู่ไหม อ่าอยู่ครับอยู่อยู่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับนินหรือเพียนนินหรือเพียน
ตะเพียน
ฮะ
เพียนครับตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้
เพียนมาแล้วตะเพียน
เออโอเคฉันได้อยู่แค่นี้ จำจำโอเคครับ จำเลยจำเลย มาดูไซส์ปลารวมของพวกเรานะครับโอ้
ปลาตะเพียนตัวแรกหาย
นี่ ได้ปลานิลมาไซส์งามสวยๆครับไซส์งามๆมา
ปลาตะเพียนตัวแรกหายไปไหนไม่รู้
สองสามตัวนะครับ
ออกไหนไม่รู้นี่
ได้ปลานิลไซส์งามๆมาสองสามตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูยี่สกของเราครับผม นี่เป็นไซส์ปลารวมของเรานะครับ สำหรับทริปตกปลาอ่างบางพระวันนี้ครับนี่ มาดูเลยครับมาดูเลย
จะขาดแล้วเนี่ย
โอ้เกือบขาดครับท่านผู้ชม แต่ก็โอเคครับโอ้นี่ครับนี่นะครับนาต้อโชว์ครับ
ถ่ายรูปไปด้วย
สองตัวครับผม น่าไซส์ยี่สกสองแต้มครับผมไซส์งามๆครับผม ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ ห้าโมงกว่าๆครับผมเนาะ ก็อย่าลืมครับสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปของเจ้าวังฟิชชิ่งนะครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมครั้งต่อไปนะครับผม ส่วนผมกับน้าต้อวันนี้นะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มันๆครับผม